ดีใจอย่างมากวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานบวงสรวงองค์พระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติ ร่วมกันจัดโดย ททท ศูนย์การค้า Phenix สมาคมภัตตาคารไทย มีเดียแอนด์บล็อกเกอร์คลับ และบริษัทนัทสุรงค์จำกัด ในโครงการเที่ยวปังพลังมู เพื่อผลักดันประเทศไทยให้กลายเป็นหับมูเตลูที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลก ในงานนี้มีผู้ประกอบการอาหารโรงแรม รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและเทศจำนวนมากเข้าร่วม สักการะองค์พระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติ เป็นงานแกะสลักจากไม้ตะเคียนทองเก่าแก่อายุ ห้าร้อย ปี จากฝีมือคณะช่างแกะสลักฝีมือดีจากสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ด คน และทีมช่างรวม ห้า สกุล ประดิษฐานอยู่บนชั้น หก ของอาคาร Phenix ในงานนี้มีพิธีเปิดบารมีหนุนดวงเศรษฐีครั้งยิ่งใหญ่สำหรับพระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติ นับได้ว่าเป็นปางที่มีเทวานุภาพสูงสุดสายมูอยากปังต้องมา Phenix ชั้น หก